สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายนแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใด มีอะไรที่เฮงที่ปังและมีอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรื่องใดที่ดีเรื่องใดที่ไม่ดี และควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใดเราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Wheel of Fortune เขาบอกว่าเป็นช่วงของการคิดการใหญ่นะสำหรับชาวราศีมีน ดังนั้นควรเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ อย่าเพิ่งคิดการใหญ่ ถ้าคุณจะคิดการใหญ่คุณต้องเออละเอียดรอบคอบ <coughs> ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งนั้นให้เกิดความชำนิชำนาญก่อน ถ้ายังไม่ได้เกิดความชำนาญให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะดีกว่า ไม่งั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาด มีโอกาสที่จะพังได้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้อารมณ์เหวี่ยงวีนง่ายนะคะ เป็นช่วงของการที่อารมณ์เหวี่ยงวีน คิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิมไปกับทุกเรื่องเลย เพราะฉะนั้นต้องลดลดลดเผาเผาเบาๆเรื่องนี้บ้าง ระวังเรื่องความดันสักนิดหนึ่งนะ สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะ อาจจะใครที่เป็นความดันสูงต้องระวังสักหน่อย แล้วก็ระวังเกี่ยวกับการกินการอยู่ด้วย อาจจะทำให้คุณอ้วนง่าย หรืออาจจะมีบางคนกินแล้วไม่อ้วน คุณระวังไขมันอุดตันเส้นเลือด สำหรับใครที่กิน เออฉันก็กินกินเยอะเนี่ย ฉันไม่เห็นจะอ้วนเลยใช่ไหม ส่วนบางคนกินนิดเดียวอ้วนเอาอ้วนเอา อันนั้นเขาจะไม่เป็นไขมันนะ เขาจะไม่เป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดนะ แต่ คนที่กินเยอะ ไม่อ้วน ฉันก็กินเค้กนะ ฉันก็กินนู่นกินนี่นะ มาดามเจอเยอะแล้ว พอไปเจาะเลือดตรวจ โอ้ไขมันอุดตันเส้นเลือดแบบติดเพดานแล้วนะ อีกอีกนิดนึงคุณต้องกินยาควบคุมไขมันแล้วนะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย ได้ได้เอ่อได้ไพ่เด็กไม้เท้า เด็กไม้เท้าเขาบอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีมีน ใครที่มีเกณฑ์ของการคิดจะมีโครงการอะไรใหม่ๆ หรือกำลังคิดที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงของการคิดการใหญ่เกินไปไหมเกินตัวไหมระวังการคิดอะไรที่มันเกินไปหรือว่าเกินตัวด้วยนะ มันจะส่งผลดีหรือไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมาดูไพ่ขยายใบต่อมาว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ราชาเหรียญราชาเหรียญคุณมีความคาดหวังว่ามันดี ต้องบอกงี้เลย คุณมีความคาดหวังว่ามันดี มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต แต่ไพ่เตือนว่าให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ดีกว่าไหม เพราะคุณมีโอกาสอยู่แล้วล่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะได้เงินก้อนโต มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ อยู่ที่ความกระตือรือร้นของคุณ คุณทำอะไร คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องมีประสบการณ์กับสิ่งที่คุณทำให้มากกว่านี้นะคะ โอกาสที่จะได้เงินก้อนโตอาจจะมาจากลาภลอยก็ได้ อาจจะมาจากเรื่องงานก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมาจากการที่ได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า เห็นไหม ได้ไพ่สิบถ้วย บางคนอาจจะได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจที่จะได้มาจากการที่เรียกว่า ได้มาจากงานนะคะ ส่งผลทำให้ครอบครัวได้รับความสุข ครอบครัวมีความสุขมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้ว มี มี คู่ครองอยู่แล้วแต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าแล้วเนี่ยครอบครัวได้รับความสุขเต็มที่ ส่วนคนที่โสด คนที่โสดในช่วงนี้เขาบอกว่าอยากมีครอบครัวแล้วล่ะ เพราะฉันก็มีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้ว ฉันอยากที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยากที่จะแต่งงาน เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ถามว่ามีเสน่ห์ไหมก็มีเสน่ห์อยู่นะ คำพูดคำจาคุณนะดูน่ารักน่าฟัง เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เด็กกว่า หรือบางคนก็อาจจะเจอคนที่แก่กว่า เพราะคุณมีนิสัยเหมือนเด็ก แต่ถ้าคุณมีนิสัยเหมือนผู้ใหญ่วางตัวเป็นผู้ใหญ่มาโดยตลอด คุณจะเจอคนที่เด็กกว่าเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญเลยว่าถ้าคุณเจอคนที่เด็กกว่า คุณก็อาจจะเจอเด็กที่มีพ่อแม่ หรือมีครอบครัวที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี แต่ถ้าเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า คุณอาจจะเจอ ด้วยตัวเขาเอง มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีอยู่แล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่าดีเพราะพ่อแม่ อาจจะดีมาจากตัวเขาเอง แล้วก็สามารถสร้างครอบครัวให้ได้รับความสุขความสะดวกสบาย ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ตัวคุณจะชอบคนแบบไหน ก็ แล้วแต่บุญของแต่ละคน บางคนชอบเด็ก บางคนชอบผู้ใหญ่ ถ้าเป็นการชอบเด็ก มันรวยมาจากพ่อแม่ พ่อแม่อาจจะไม่ได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ลูกคนเดียว แต่ถ้าเป็นลูกคนเดียวก็ต้องดูด้วย ว่าพ่อแม่เขาจะยกให้ตอนไหน จะยกให้เมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว เราเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ได้แคร์ตรงนั้นก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เก้าดาบ เก้าดาบบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีเรื่องเครียด เรื่องที่เครียดไม่ได้มาจากอะไรเลย มาจากความคิดของคุณเอง คุณจะเป็นคนที่คิดการใหญ่ คุณจะเป็นคนที่หยุมหยิมกับคำพูดคำจา คุณจะเก็บทุกเม็ดของคำพูดของคนเอามาคิด โดยที่บางทีคนที่เขาพูดเขาไม่ได้คิดอะไรเลย แต่คุณน่ะคิดทุกคำที่เขาพูด แต่เขาพูดไม่ได้คิดอะไรเลย เขาอาจจะพูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะแล้วเขาก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่คุณคิด แต่คุณจะเก็บเอามาเครียดกับคำพูดคำจาของคนอื่น จากการตัดสินใจบางครั้งก็จะมีผิดพลาดบ้าง หรือการที่ถูกจ้องจับผิด หรือการที่จะต้องไปตอบปัญหาตอบคำถามของคนอื่นว่าเออสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเกิดทำแล้วมันผิดพลาดล่ะทำแล้วมันไม่ดีล่ะเป็นยังไง มันพาให้คุณเครียด คุณเป็นคนเป็นช่วงจังหวะที่หยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อย มันจะทำให้คุณเครียด แต่มันเป็นการเครียดช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวคุณก็จะข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ สามไม้เท้า สามไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าดังบางคนสำหรับใครที่ทำงานอยู่มีความรู้สึกว่าเครียดเกี่ยวกับที่ทำงาน เครียดอยู่กับที่เดิมๆที่เราอยู่ อยากจะออกไปหาโอกาสดีๆภายนอก ไปได้ไหม มีโอกาสได้ไปไหม ถ้าคุณได้โอกาสคุณไปทันทีนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณได้โอกาสคุณไปทันที เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้มันต้องไขว่คว้าหนึ่ง ถ้าใครทำงานอยู่ที่เดิม อยากจะไปที่ใหม่ คุณก็ต้องสมัครงานที่ใหม่ คุณถึงจะได้ไป แต่ถ้าคุณอยากจะไปที่ใหม่ แต่คุณไม่สมัครงาน คุณก็ไม่มีโอกาสได้ คุณก็ต้องจมอยู่กับความเครียด หรือบางทีเครียด เพราะว่ามันเกิดความอึดอัดใจ มันคิดเล็กคิดน้อยกับเจ้านายหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงาน ถามนู่นถามนี่ซักนู่นซักนี่จนบางทีต้อนเราจนจนมุม ถ้าคุณทำอะไรที่มันแบบโปร่งใส นะคะ คุณไม่ต้องกลัวคำถาม ถ้าคุณทำอะไรที่ตุกติกหมกเม็ด แล้วคุณตอบคำถามไม่ได้ อันนี้คุณเครียดแน่นอน พอมันเครียดปุ๊บ อยากจะไป อยากจะลี้ภัยแล้ว ไม่อยากจะอยู่แล้ว อยากจะไปหาที่ใหม่ที่มันสบายใจกว่านี้ ถามว่าได้ไหม มันมีโอกาสได้ แต่ต้องรอเวลานิดหนึ่ง ยังไม่ใช่ในตอนนี้ ถ้าใครที่สมัครงานแล้วมันก็จะได้ แต่ในอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าใครยังไม่ได้หาสมัครงาน แล้วคุณจะไปได้ไง ถ้าคุณไม่หาสมัครงาน ทำอะไรก็ตาม ถ้าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่โปร่งใส หรือเริ่มมีปัญหา คุณรีบหาสมัครงานซะก่อน ก่อนที่คุณจะมีใบดำขึ้นมา แล้วมันจะทำให้คุณหางานได้ยากนะคะ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่เรียกว่า เฮ้ย ฉันก็ทำโปร่งใสอะ แต่คนนู้นคนนี้หาเรื่องมาให้เราอะ ถูกคอย คอยถูกต้อนให้จนจนมุม แต่ถึงจะจนมุมแต่ก็สามารถที่จะเอา เอาตัวรอดได้ มี เก็บเอกสารหลักฐานต่างๆ เอาไว้ยืนยันนะ บางคนนะไม่รอบคอบนะ มีเอกสารหลักฐานต่างๆ อย่างเช่นใบส่งใบเสร็จต่างๆ เอ้ยไม่เป็นไรมันจบแล้วทิ้งไปเลย ทิ้งไม่ได้ บางอย่างคุณเก็บไว้เลยเป็นปีๆ เพื่อที่มันมีอะไรขึ้นมาคุณขุดคุยเอาขึ้นมาเลยว่า ฉันเก็บไว้หมด ทุกอย่างโปร่งใส อันเนี้ยคุณจะรอดนะคะ ได้ไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบต้องบอกเลยว่าชาวราศีมีน คุณมีความรู้สึกลังเลโลเลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบางทีรับรู้รับฟังมาอย่างเดียวนะ มันยังไม่ได้เห็นกับตานะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณแค่เพียงรับรู้รับฟังเนี่ย คุณต้องรอให้มันเห็นกับตาก่อนนะว่ามันจริงหรือไม่จริง บางทีนะ การใส่สีเติมไข่ทำให้เราเครียดได้ หรือเป็นช่วงจังหวะที่เกิดความโลเลว่า เอ้ย จะอยู่ต่อหรือจะไปแล้ว หรือพอแค่นี้ไม่เอาแล้วตรงนี้ มันเป็นการเป็นช่วงจังหวะที่เกิดความลังเลโลเลของตัวคุณว่าเออถ้าฉันอยู่ต่อฉันจะเจอกับปัญหาอะไรหรือไม่หรือกำลังมีปัญหาเพราะว่าคนนั้นก็พูดอย่างนี้คนนี้ก็พูดอย่างนั้น ยังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองอย่าเชื่อคำพูดของคนอื่นต้องบอกก่อนสำหรับชาวราศีมีนจะตัดสินใจอะไรก็ตามคุณต้องเห็นกับตาตัวคุณเองว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆค่อยตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีมีนเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามันมีความเครียดอ่ะ พออะไรที่มันมาพูดมากระทบจิตใจปุ๊บเนี่ยคุณจะคิดเตลิดเลยเถิดใหญ่โตไปเองเพราะฉะนั้น เอ่อ พยายามที่ ช่วงแรกที่คิดเตลิดเลยเถิดมันได้กับการรับฟังแล้วต้องมีสติในการที่จะมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งหรืออาจที่จะต้องมีคนคอยให้คำปรึกษาที่สำคัญเลยคุณอาจที่จะ เอ่ออย่าทำอะไรอย่างเดียวเพราะว่าถ้ามันเกิดการผิดพลาดขึ้นคุณจะล้ม คุณต้องหาอะไรทำเพิ่มสักอีกหนึ่งอย่างเพื่อเป็นการเสริมรายได้ให้กับตัวคุณที่เรียกว่าตรงนี้ไม่มั่นคงฉันยังมีตรงอื่นที่ยังมารองรับได้ เออต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญแล้วล่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Magician ไพ่ Magician บอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถ คุณสามารถเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นน่ะคุณไม่ต้องกลัวเกินไปคุณไม่ต้องวิตกกังวลเกินไปไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนี้หรือว่าคุณจะไปทำอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาคุณก็สามารถทำได้ดีทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องการพูดการจาต่างๆคุณเป็นคนโน้มน้าวได้ดีคุณอาจจะทำงานออนไลน์เสริมขึ้นมาแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งแล้วทำให้คนน่ะเชื่อถือในสินค้าของคุณหรือเชื่อถือในสิ่งบางคนไม่ได้ขายของนะอาจจะเป็นคนแค่ไปนั่งทอล์กให้คนฟัง ทอล์กให้คนฟังในในแอปต่างๆอย่างเช่นว่าแอปต่อต่อแอปของ YouTube แล้วคุณทอล์กประวัติหรือการทำงานหรือประสบการณ์ต่างๆแล้วคนฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจคุณก็สร้างรายได้ให้กับตัวคุณได้บางทีอยู่กับที่เฉยๆอยู่กับบ้านเฉยๆอยู่กับครอบครัวมีเวลาให้กับครอบครัวเสียเวลาแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงในการทอล์กในการตัดต่อในการทำนู่นทำนี่และเอาลงคลิปคุณก็ได้รายได้ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนว่าคุณมีความชำนิชำนาญหรือคุณใส่ใจฝักใฝ่ที่จะทำแบบไหนคุณก็สามารถทำได้นะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเขาบอกว่าบนความทุกข์มันก็ต้องมีความสุขปะปนกันไปบนความสุขมันก็มักจะมีความทุกข์ปะปนกันไปเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกทุกข์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลาดังนั้นบนความทุกข์ของคุณคุณก็อาจจะได้รับเอ่อ ได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีถ้าเป็นการที่คนที่ทำงาน คนที่ทำงานประจำก็อาจจะได้รับข่าวดีได้มีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงปลายปี อย่างเช่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า หรืออาจจะได้รับโบนัส หรืออาจที่จะ <coughs> คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับด้านแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น ก็อาจจะได้รับข่าวดีว่า เอ้ย มีคนเชื่อถือเลื่อมใสศรัทธาในตัวคุณ ว่าคุณเป็นคนเก่งแก้ไขปัญหาได้ดี ก็จะทำให้มีลูกค้ามาติดคุณ ทำให้มีคนชื่นชอบ ทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ ทำให้คุณมีงานเข้ามาได้เยอะแยะได้นะคะ ใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น มันก็จะกลายเป็นว่ามีลูกค้าขยับขยาย มีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้คุณได้รับข่าวดีในการที่จะ ในสิ่งนั้น เพียงแต่ว่าอย่าไปตั้งเป้าคาดหวังกับอะไรมากจนเกินไป บนความสุขที่ได้รับบางทีคุณได้รับข่าวดีปุ๊บคุณตั้งเป้าเลย มันต้องดีแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้จะตั้งตั้งเป้าไว้ระดับสิบเลย มันอาจจะไม่ถึงระดับสิบก็ได้ มันอาจจะแค่เป็นระดับสี่ระดับห้าก็ได้ แต่มันก็คือขึ้นระดับมาจากระดับศูนย์ไหม จากศูนย์ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ก็โอเคไหม ก็เรียกว่าดีกว่าที่จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าคาดหวัง อย่าตั้งเป้าเยอะเกินไป และก็อย่าท้อแท้ เดินหน้าลุยต่อไปนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้เอง เพียงแต่ว่ามันอาจที่จะเราตั้งเป้าสูงเกินไปสักนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะได้ระดับ ระดับหก ระดับเจ็ด ระดับแปด แต่ฉันหวังระดับสิบมาทำไมฉันได้ไม่ถึงล่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังตรงนั้น คุณอาจจะได้ ระดับสาม ระดับสี่ หรืออาจจะได้ระดับ หนึ่ง ระดับสอง ก็แล้วแต่ให้มันได้ให้มันได้ขึ้นมาบ้างเถอะ ดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ไปตั้งเป้าอะไรมันเยอะจนเกินไป ทำงานลุยต่อไปสู้ต่อไป ทำงานด้วยการที่เรียกว่าเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำ งานคุณจะล้นมือ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น หรือบนความเครียดของคนอื่น หรืองานที่คุณทำประจำอยู่ หรืองานราชการใดๆก็ตาม คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่อาจจะไปหวังตำแหน่งที่มันสูงกว่าที่คุณจะได้รับ มันก็จะเกิดความเครียด เกิดความท้อแท้ แต่งานของคุณน่ะในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณจะทำงานพิเศษเสริมเข้าไป นะคะ ถ้าใครบางคนเนี่ย เฮ้ย ฉันเลิกงานแล้วฉันไปทำงานพิเศษเสริมขึ้นไป วันหนึ่งข้างหน้าถ้าเกิดฉันเกษียณออกมา ฉันก็ยังมีงานรองรับ และฉันไม่ได้เป็นคนเกษียณแบบ ที่เกษียณแบบนั่งกินเงินบำเหน็จบำนาญไปวันๆหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วด้วยบำเหน็จ เอ้ย บำนาญไม่มีแล้วด้วยบำเหน็จเลยได้เงินก้อนเลย ก็มิจฉาชีพก็จ้องเลยพวกอายุหกสิบกว่ามาดามเนี่ยหกสิบกว่า มันขยันโทรมาหาจริงๆ จนต้องจักใจเย็นไม่ด่านะ ไม่อยากด่า แต่ก็หลุดด่าไปคำว่าไม่ต้องตอแหล เพราะเรารู้อะ เราก็บอกไม่ต้องตอแหล ถ้าไม่พูดคำนี้ออกไปมันไม่เลิกโทรนะ มันโทรมาแล้วมันเปลี่ยนคนโทรเดี๋ยวเป็นผู้หญิงมั่งเดี๋ยวเป็นผู้ชายมั่ง ในระยะเวลา สามสี่ เดือนเนี่ยมันโทรมาหามาดามประมาณห้าครั้ง ก็พูดเรื่องเดิมๆ พูดเรื่องเดิมๆ ประโยคเดิมๆทั้งนั้นเลย จนจน จนเกือบคล้อยตามอ่ะ แต่ทีนี้แล้วมันมาสะดุดนะอ่ะ ถ้าอย่างนี้มาดามก็จะมีข้อถามมันอ่ะ กลับไปอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยรู้เลขบัตรประชาชนฉัน บัตรประชาชนฉันทำวันที่เท่าไหร่ หมดอายุวันที่เท่าไหร่ มันตอบไม่ได้ มันตอบไม่ได้ มันอ้างว่าเป็นความลับของทางราชการก็รู้แล้ว เราก็เลยบอกอย่ามาตอแหล เท่านี้แหละ มันก็ด่าเรา อีควาย แล้วมันก็วางหูไปเลย จากนั้นมันก็เลยเลิกตอแยเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าสำหรับใครที่ทำงานประจำ สำหรับใครที่ทำงานราชการ หรือแม้กระทั่งคุณทำอาชีพอิสระใดๆก็ตาม คุณอาจจะทำอาชีพอิสระแล้วคุณคาดหวังว่าเอ้ยมันน่าจะดี มันดีน่าจะดีกว่านี้ แต่ถ้าคุณทำอาชีพเสริมด้วยการทำออนไลน์ งานคุณจะตึมนะ งานคุณจะเข้ามาเยอะเลยนะ ถ้าคุณทำเรื่องด้านการขายก็จะมี โอ้โห เรียกว่าออเดอร์สั่งเข้ามาเนี่ย แพ็คให้ทันละกันนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำในด้านการขายไม่เอาคนขายกันเยอะแล้ว แข่งกันในโลกออนไลน์มันก็ขายของซ้ำๆเหมือนๆกัน คุณก็อาจจะบางคนเนี่ย มาดามเห็นนะ เขาทอล์กประวัติตัวเอง เล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตกว่าเราจะอายุมาถึงเท่านี้ คนที่เล่าเรื่องประวัติของตัวเอง แต่อันนั้นเนี่ยประวัติเขาโชคโชคโชนจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงขายตัวโดยบังเอิญ ต้องบอกว่าโดยบังเอิญที่ก็เป็นผู้หญิงขายตัว เพราะมัน เขาเรียกว่าอะไร สิ่งแวดล้อมพาไป พ่อแม่อะไรแบบเนี้ยนะ มันก็เลยทำให้เขาว่าไม่มีใครหรอกเขาอยากจะเป็นอาชีพนั้น แต่พอที่เขาว่าอายุเยอะเข้ามาถึงถึงจุดที่เขาไม่ได้เป็นแล้ว แล้วเขาแค่เพียงเอามาเขียนเล่นๆแล้วแล้วหนังสือเขาเป็นที่นิยม เขาก็เอามาทอล์กในในแอปต่างๆ มันทำให้เขาสร้างรายได้ในแอปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนหรือลัคนามีนมีเกณฑ์ของการที่คุณสามารถทำแบบนี้ได้นะคุณอาจจะทอล์กเกี่ยวกับเรื่องงานประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาถูกกลั่นแกล้งไหม ถูกยังไงไหม กว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันจะต้องผจญกับอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใคร เราเล่าถึงประวัติโดยรวมที่มันเป็นสังเขป ทำให้คนก็มีความรู้สึกว่า อ๋อ เราทำงานเราต้องเจอกับแบบนี้นะ คนที่เขากำลัง ท้อถอย ท้อแท้กับการทำงาน เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เออ นี่ไงฮึดสู้ต่อ อยู่มาจนถึงสุดสุดทางของมันอย่างน้อยๆเราก็ยังได้บำเหน็จบำนาญขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้ งานคุณก็จะเข้าเพียบ บางคนเขียนหนังสือขาย ขายดิบขายดีเลยก็มีไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สองเหรียญ สองเหรียญเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีมีน อย่าจับปลาสองมือ ถ้าอีกมือหนึ่งยังไม่มั่นคง คุณต้องจับอย่างหนึ่งอย่างใดให้มั่นคงก่อนแล้วคุณค่อยจับอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณยังทำอย่างแรกไม่มั่นคงแล้วคุณไปจับอีกอย่างหนึ่งมันจะหลุดมือหมดเลยทั้งสองอย่างแม้กระทั่งเรื่องความรักก็เช่นกันสำหรับคนโสดถ้าคนโสดในช่วงมีเสน่ห์ของคุณมันต้องมีคนมากเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วแต่คนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักอ่ะเลือกไม่ถูกอ่ะเอาไว้หมดเลยทั้งสองคนคุณจะหลุดมือหมดเลยทั้งสองคนนะคะส่วนเรื่องการเงินในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินยังเป็นเงินหมุนอยู่นะถึงแม้จะมีโอกาสมีเงินก้อนโตเข้ามาได้รับมรดกบางคนอาจจะมีเงินก้อนโตเข้ามาแต่คุณอาจจะเอาไปลงทุนก็ได้แม้ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเงินหมุนเลยแหละของชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจทำอะไรก็ตามอย่าคิดการใหญ่จนเกินตัวมันจะทำให้รายได้ของคุณเงินของคุณก้อนโตเมื่อมันหมดไปแล้วอะมันจะเรียกคืนกลับมาให้เหมือนเดิมมันค่อนข้างยากนะคะไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุปใบสุดท้ายเขาบอกว่า ได้ judgment judgment ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำดีได้ดีทำอะไรไม่ดีตุกติกหมกเม็ดจะถูกเปิดโปง เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครที่เขาบอกเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีมีนคิดดีทำดีมาโดยตลอดงานของคุณจะดีจะมีชื่อเสียงจะมีคนพูดกล่าวขวัญไปในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของคุณแต่ถ้าคุณทำอะไรตุกติกหมกเม็ดทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์คุณจะถูกเปิดโปงมันจะทำให้คุณเครียดเพราะการกระทำของตัวคุณเองดังนั้นต้องรีบป้องกันถ้าทำอะไรที่ตุกติกหมกเม็ดเอาไว้รีบแก้ไขรีบเคลียร์รีบทำให้มันเป็นเรื่องโปร่งใสซะก่อนที่มันจะถูกตีแผ่ออกมาคุณอาจจะได้รู้สึกมันตังหงิดตังหงิดมาแล้วมันเริ่มมีกลิ่นตุตุมาแล้วรีบทำรีบเคลียร์ให้ดีมันยังทันนะคะถ้าเกิดคุณปล่อยยืดเยื้อเอาไว้มันไม่ทันแล้วคุณจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นได้ มาดูการเสริมพลังบวกรับพลังบุญบ้างไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้ซื้อน้ำเขียวดื่มหรือแจกเด็กเพราะฉะนั้นน้ำเขียวเนี่ยแทนวันพุธนะคะซ- ซื้อดื่มดื่มสี่ขวดดื่มเองคงไม่ใช่ แจกเด็กมันจะได้ทานบารมีสี่ขวดหรือสี่กระป๋องก็ได้แต่ต้องเป็นน้ำเขียวนะคะในวันอาทิตย์ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ปีนี้โลกาวินาศเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวที่เราอาจจะไม่ได้ทำแต่เข้าไปข้องเกี่ยวโดยบังเอิญดังนั้นน่ะซื้อน้ำเขียวแจกแจกเด็กเพื่อเป็นหนึ่งเพื่อเป็นทานบารมีสองเป็นการดับโลกาวินาศศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีหรือเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องร้ายๆโดยบังเอิญโดยไม่ได้ตั้งอกตั้งใจมันจะทำให้หนักเป็นเบาโดยเฉพาะเข้าไปข้องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องคำพูดคำจาที่ไปตกปากรับคำแทนเขานะคะเพราะน้ำเขียวมันแทนวันพุธวันพุธคือเรื่องคำพูดคำจาที่เราอาจจะไปตกปากรับคำแทนเขาหรืออาจที่จะ เข้าไปเป็นพยิงพยานอะไรให้กับเขา จะพลอยซวยไปด้วยร่วมไปด้วยนะคะหรือเอกสารสัญญาต่างๆเซ็นแล้วไม่ได้ดูให้ดีอาจจะเป็นการเซ็นแล้วไปร่วมรับผิดชอบกับเขาไปด้วยตรงนี้ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์สิบจบในวันอังคารโทษทุกภัยทายเสาร์สวดพระคาถาสิบจบในวันอังคารในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาในวันอังคารวันอังคารเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานทำให้คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นแต่โทษทุกภัยทายเสามันจะได้ไปดับอะไรดับศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้เราต้องคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลาหรือคนที่เป็นศัตรูกับเรามาอย่างยืดเยื้อยาวนานมันไม่ยอมใจอ่อนกับเราสักทีมันคอยแกล้งเราอยู่ตลอดเวลาจะทำให้หนักกลายเป็นเบาหรือบางครั้งบางทีเราไปยื่นโปรเจกต์ไปเสนองานต่างๆถูกวางทิ้งไว้ก่อนไม่ได้ดูงานของเรามันจะทำให้งานของเราเนี่ย เขาจะนึกถึงเราจะพิจารณางานเราเป็นพิเศษงานจะเสร็จรวดเร็วคำพูดคำจาเราดูมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะไป present ตัวเองไปเสนองานต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น ให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ ทุกๆวันเสาร์ของในเดือนพฤศจิกายนได้ยิ่งดีนะคะจะได้ไปดับ สิ่งต่างๆที่มันกำลังเข้ามารุมเร้าแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆด้วย มาดูใบต่อมา ใบต่อมาเขาบอกว่าให้ใส่เสื้อสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ในวันพุธ นะคะวันพุธเนี่ยบอกแล้วอย่างที่บอกไงว่าคำพูดคำจาต้องระวัง ต้องระวังคำพูดคำจาที่ตรงเกินไปขวานผ่าซากเกินไปไปกินไปกินเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปกินใจผู้อื่นไปเสียบแทงใจผู้อื่นมากเกินไปมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นให้ใส่เสื้อสีขาว หรือสีเหลืองในวันพุธช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อจะได้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณคำพูดดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นพูดอะไรมันดูซอฟต์ลง เอ่อจะพูดเนี่ยอย่าปากไวเกินไปคิดก่อนพูดนะคะมันจะทำให้เราคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดอะไรแบบ ปุบปับรับปากรับคำคนง่ายๆเอกสารสัญญาต่างๆคุณจะรอบคอบมากยิ่งขึ้น ใส่เสื้อสีขาวหรือสีครีมหรือสีเหลืองนะคะสีขาวหรือสีเหลืองในวันพุธเนี่ยสีขาวสีเหลืองเนี่ยเป็นกำลังของดาวจันทร์จะเสริมให้คุณดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นคำพูดคำจาก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นไม่ไปเสียบแทงใจใครพูดแล้วมันจะทำให้เราเบรกคำพูดว่าเอ้ยไม่ใช่แบบโหเห็นอะไรปุ๊บพูดปั๊บแบบนั้นเลยไม่ใช่มันจะทำให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจเอกสารสัญญาคำพูดคำจาก็จะดูรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย เอ่ การเสริมพลังบวกรับพลังบุญไพ่เสริมพลังบวกรับพลังบุญ เตือนชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเกี่ยวกับเรื่องคำพูดเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานะระมัดระวังและดูให้รอบคอบให้มากยิ่งขึ้น เอ่อ ซื้อน้ำเขียวเนี่ยแจกเด็กหรือว่าดื่มเองก็ได้เนี่ยในวันอาทิตย์เนี่ยเสริมอำนาจวาสนาบารมีให้กับตัวคุณด้วยเพราะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อำนาจวาสนาบารมีของคุณดูลดลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นควรซื้อแจกเด็กดีกว่าซื้อดื่มเองเพราะว่าการซื้อแจกเด็กมันจะทำให้ได้ทานบารมีแจกแล้วกรวดน้ำด้วยนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วค่ะใครที่ เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ